วันหยุดของคุณพี่แทยองที่ไม่เคยได้หยุดอยู่บ้านเลยสักวัน เพื่อนนางก็ชวนมาสวนน้ำนะตอนแรกว่าจะไม่มากะว่าจะอยู่บ้าน
ตอน
แต่แทยองสไตล์อะเนาะอยู่บ้านไม่ได้มันร้อนอยากไปเคกุแบบแนวแคมปิ้งนะ
อยาก
แต่คิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่า เราก็เลยมาสมทบเพื่อนแทยองที่สวนน้ำกัน โอป้านางก็คือมาตั้งแต่สวนน้ำเปิดเลยนะ มาตั้งแต่แปดโมงกว่าเก้าโมงก็คือเป็นลูกค้าคนแรกที่เข้ามาเลยจ้ามาถึงก็ย่างหมูกินไปสองสามเตาแล้วอุ่นอันนี้ทิ้งไว้แล้วเราก็ไปเล่นน้ำกันจ้าเล่นน้ำไปกินไปก็สนุกมาก
มา เล่น
วันนี้ก็คือดีมากเลยแดดไม่ออก อากาศดีไม่ร้อนด้วยจ้า สักพักหนึ่งน้องชายแทยองก็ตามมา ตอนแรกแป้งกับแทยองว่าจะไม่มาน้องชายแทยองก็เลยจะไม่มาด้วย แต่พอรู้ว่าพวกเรามาก็เลยรีบตามมาเลยนั่งไปนั่งมาเพื่อนแทยองก็ตามมาอีกคนนึงเล่นจนเกือบสวนน้ำปิด
แต่ นั่ง เล่น
ทั้งเมาทั้งเหนื่อยไม่ไหวจ้า ขากลับผ่านร้านดอกไม้ คุณพี่แทก็ซื้อดอกกุหลาบให้อีกหนึ่งต้นเอาจริงๆนะคบกันมาก็ตั้งหลายปีไม่เคยได้ดอกไม้เลยสักดอกหนึ่ง
เอา
แต่ที่มาได้ปลูกก็เพราะจะเอาไว้ไหว้องค์เทพเนี่ยละจ้า จะดีใจหรือเสียใจดีเนาะ เริ่มแรกเลยคือเริ่มมาจากต้นดาวเรืองหนึ่งต้นกะว่าจะปลูกแค่ดาวเรืองกับกุหลาบอย่างละต้น ไปไปมาๆก็คือเริ่มเยอะแล้วนะ กลับมาถึงบ้านอันดับแรกที่พี่แทเขาทำก็คือไปหาลูกสาวเลยจ้า แรกๆก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน ไม่ถึงสองวิมันดุน้องหมาอีกแล้วจ้า อารมณ์แบบคู่รัก hardcore นะ เอาจริงนะ ถ้าแป้งเป็นหมาแป้งก็งง เดี๋ยวมันรักเดี๋ยวมันดุปรับอารมณ์ไม่ทันเลยจ้าวันนี้น้องหมาก็คืองงมากนะ
ทุก
ไม่รู้จะทำตัวแบบไหนดี